นี่คือขวดทรงถังน้ำมีให้เลือก 2 ขนาด 300 ml และ 500 ml ปากกว้างตั้ง 38 มิล เทง่ายเติมง่ายไม่หกเลอะ ฝามี 4 แบบ ถ้าใครชอบแบบพกพาง่ายๆ ต้องฝาใส่หูหิ้วเลยค่ะ หยิบถือสบายดูคลีน แล้วก็ไม่ต้องกลัวหกเพราะด้านในมีแผ่นโฟมปิดซีลแน่นมาก น้ำไม่รั่วซึมแน่นอน ส่วนใครอยากให้สินค้าดูพรีเมียมขึ้นอีกขั้น แนะนำฝาอลูมิเนียม งานสวยเงาหรู แล้วก็มีแผ่นโฟมด้านในเหมือนกัน ซีลแน่นป้องกันการรั่วซึมได้ดีมาก สุดท้ายถ้าต้องการเพิ่มความมั่นใจเรื่องความปลอดภัย ฝากดสีดำและสีขาวตอบโจทย์สุดๆ มั่นใจได้เลยว่า safety ไม่มีใครเปิดดื่มก่อนถึงมือลูกค้าแน่นอน ขนาดเนี้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ ขวดทรงถังน้ำของเรานี่บอกเลยว่าเหมือนถังน้ำจริงๆมาก ดีไซน์มีลายจุดๆบนขอบด้วย ชอบแบบไหนเลือกเลยค่ะ จะ 300 หรือ 500 ml ก็คลิกใส่ตะกร้าได้เลย